คนเท้าบานใส่ wingz ตัวท็อปได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบสำหรับ wingz Mugen ตัวท็อปทำมาจากผ้าทอ Flyknit ตัดเย็บด้วยหนังชิ้นเดียวหนังแผ่นเดียวทำให้มีความกระชับเข้ารูปเท้า และด้วยลักษณะรองเท้าที่เป็นทรงเท้าเรียว wingz ตัวท็อปจึงเหมาะสำหรับคนเท้าเรียวเท้าบานนิดหน่อย และถ้าคนเท้าบานอยากใส่ wingz ตัวท็อปถามว่าใส่ได้ไหม สามารถใส่ได้ แต่ตัว upper จะบีบเท้าทำให้บางคนอาจเกิดอาการบาดเจ็บได้ วิธีแก้สำหรับคนใส่ wingz ตัวท็อปแล้วบีบเท้าจนเกินไป ให้ถอดตัว soft ออกและลงเล่นเป็นระยะเวลา 7-14 วัน เพื่อให้ตัวรองเท้า break in เข้ากับรูปเท้าเรา และไปหาซื้อ soft บางมาใส่แทน เนื่องจาก soft ที่ wingz ให้มาเป็น soft ที่มีความหนาเพื่อ support หน้าเท้า แต่กลับกันกลับเป็นผลเสียของคนเท้าบาน เพราะด้วยความหนาของตัว soft ทำให้เท้ามีพื้นที่ในรองเท้าน้อยลง คนที่เท้าบานมากๆ จึงใส่ wingz Mugen ตัวท็อปไม่ได้ และถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับ wingz Mugen คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย และสำหรับใครที่อยากได้ wingz Mugen สีเขียวนีออนเลมอนจี๊ดวันที่ 14 กุมภาพันธ์เจอกันในไลฟ์สดที่ช่อง Mini Mall Football Club